ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วไปน้อง ฮอดแล้วเนาะ
มา ฮะฮอดแล้วกะกราบแล้วพี่แล้วนอกนะไหม โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาไปกับส่งน้องหนึ่งเพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวโอเค
นี่จ้าเจอแล้ว
ฮอดแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กลับสบายดีนะไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้องปลายเมิดสุขุสุคน ทางในประเทศและก็ต่างประเทศ
วันนี้น้องหนึ่งมาพอกับ น้องหนึ่งเชโน channel
<laughs> สิไปใช้
ไปเห็ดเวียกนะพ่อแม่พี่น้อง
สิไปส่งน้องหนึ่งอยู่บนเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ ว่างยางไปพูดไปให้เห็นนั่นน่ะนะ รอรอเรือมาพี่น้องเอ้ย
รอกินเลยเนี่ย
จ่ายค่าเรือเพิ่นไหม
เอามีเลือดด้วย
อืม
ไปรออีกลำหนึ่งครับ
ไปกับเองก่อน
ไม่ครับเรือกำลังมา
ไปจ่ายเพิ่น มาไปถ่ายผม
มาแล้ว มาแล้ว
เมี่ยงเมี่ยงที่เป็นไทยก๋วยเตี๋ยว
นี่
ใช่ไหม
วัดเตยขวามือนะคะ
จ่ายค่าเรือเรียบร้อยถ่าเรือมาพี่น้องเอ้ย หนึ่งบรรยากาศงามมาเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบ้อ โอ้เรือมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเจ้าหน่อยจะขึ้นให้เพิ่นลงก่อน
กินไปนั่งเดินไปนั่งจ้ะ
เรือมาแล้วพี่น้องผม ไปไปขึ้น ไปส่งน้องหนึ่ง เสียงเรือเพิ่นกับสีดังๆนี่ได้พี่น้องเอ้ย พี่น้องมานั่งฟังเลย ดีใจป่ะ เป็นอะไร ฮะ วิวงามมาเลยพี่น้อง นั่ง นั่งเรือข้ามฟากพี่น้องเอ้ย ไปซ้ายเนี่ย
ไปเห็ดเวียก
เนี่ย
ไปเห็ดเวียก ญาติบ่ได้ยินก็เลยเว้าใกล้ๆ
ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย มั่วเลย
เลือก
บ่าวเป้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยเสียงเรือมันดังพี่น้องเอ้ยบ่าวเป้ก็เลยตัดเสียงเรือออกเนาะเพราะว่า มันจะรบกวนพ่อแม่พี่น้องพี่น้องเอ้ยก็ ได้เอาเสียงเรือออกไว้เนาะเพื่อบ่เป็นการรบกวน เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องแบบได้ยินแบบสบายพี่น้องเอ้ยก็เลย เอาเสียงแบบธรรมชาติออกไปเลยเนาะพี่น้องก็เลย เอาเสียงอัดไมค์ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็กำลังสิเดินทางไปส่งน้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ นั่งเรือข้ามฟากพี่น้องเอ้ย ส่งน้องหนึ่งไปบ่อนที่แม่เพิ่นทำงานพี่น้องเอ้ยก็ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางก็ชมวิวบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ยมาวิวรอบข้างวิวแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ้ย สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าๆบอกได้คำเดียวว่าอากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนำกันได้เนาะว่าอากาศมันดีส่ำใดพี่น้องเอ้ยก็ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องเอ้ย ก็มีทั้ง เสียงลมเสียงรถ เสียงเรือ ไป
ไอ้กะซีมีไฟ
ไปต่อ
มา
พอถ่ายได้เลยเนี่ย ให้นั่งก่อน นั่งก่อน เอาพี่ก่อน หาเรือยังก็
โอเคค่ะ
อืม
เขาบอกภาษา
บรรยากาศดีเลยพี่น้องยามเช้า กินให้มันเบิดละ
หมดแล้ว
เอาไปทิ้งไหม <laughs> น้องหนึ่งเอาก็เอาขยะไปทิ้ง เห็นปะ นะเออ ฮะ
คนคนถูกพันพันบุรุษเนาะ รัดคนถูกนั่นเอง
เดี๋ยวก็สินั่งรถไปส่งน้องหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ได้
โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้อง
โอ้ยเป็นเพลงคนเลยพี่น้อง ต้นโพค่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยป้าโต
เป็นค่ะ นี่ต้นเงาะ
เดี๋ยวถ่ารถก่อนน้องหนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์เพิ่นยังบ่ว่าง ไปไกลบ่นี่น้องหนึ่ง
รถไฟค่ะหมู่บ้านหา มุมหรือว่าก๋วยเตี๋ยวหามุมนะจ๊ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวผมไปขี่รถปึ้นไปแป๊บเดียวเอง
โอเคพี่น้องรถมาแล้วเดี๋ยวเราก็สิ ได้ไปส่งน้องหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
จะถึงวินมองนี้
หึ
ยันว่าบ่แม่นวินมองนี้น้องนึงว่า
จื้ออยู่บ่วางไปนะ
ได้จำได้แม่น
วางได้ล่ะ ซื้อได้ได้ซื้อบอลอยู่
คือว่าก๋วยเตี๋ยวหามุมหรือว่าหามุม
ตอนนี้ก็ถ่ารถอยู่บรรยากาศได้ดีพี่น้องเอ้ย
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
อ่ะเดี๋ยว เราก็สิขอตัวถ่ารถก่อนพี่น้องเอ้ย
ขนาดนี้
ตอนนี้ก็ รถมอไซค์ก็มารับเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะพาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยอ้อถนนหนทางเพิ่น สะอาดสะอ้างพอดีพี่น้องเอ้ยวิวริมทางก็ สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยป๊าโต บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าบรรยากาศมันดีส่ำใดพี่น้องเอ้ยว้าถ้าบ่เป้ก็ บ่เคยมาแบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยบ่เป้ก็อ้าวมีแต่เฮ็ดงานกลางคืนเนาะอันนี้ก็ได้โอกาสวันว่างหรือว่าวันหยุดก็เลยมาส่งน้องหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็เลย ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องเอ้ย บอกได้คำเดียวว่า สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยแม้ว่าไปมาสะดวกเนาะว่าเป้ก็จับกล้องไปนำพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำพี่น้องเอ้ยครับ เห็นภาพมัน งามเนาะพี่น้องก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ในนี้ก็ใกล้สิฮอด บ่อนที่ แม่น้องหนึ่งเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยก็เลย มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ปาโต บอกได้คำเดียวพี่น้องเอ้ย สวยสดงดงามมาเลยพี่น้องโอ้แบบว่าบรรยากาศดีอะนะพี่น้องเอ้ยว้าว นั่นนี่ก็ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมาเก็บ ภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฮอดแล้ว
ฮอดแล้วแม่น้อง ฮอดแล้วเนาะ
มา ฮะฮอดแล้วกะกราบแล้วพี่แล้วนอกนะไหม โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาไปกับส่งน้องหนึ่งเพียงเท่านี้เด้อ เดี๋ยวโอเค
นี่จ้าเจอแล้ว
ฮอดแล้ว หาได้ไหมปิดคลิปให้บ้านได้ไหมบาดสิเมื่อแล้วได้บัดนี้
บ๊ายบาย จ้า
ฝากได้ไหมเอ้า
<laughs> ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย
<laughs>